ต้มน้ำปลาร้าให้เดือดจ้า ใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะแล้วลงไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆ มีเมนูจากดอกขี้เหล็กมานำเสนอ เป็นเมนูที่เชื่อว่าเราไม่เคยทาน ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆ วันนี้เสนอเมนู ซุปดอกขี้เหล็ก เมนูอาหารฝรั่ง อันนี้คือดอกขี้เหล็กที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะ ใส่ขี้เหล็กที่เราต้มเปื่อยแล้วลงไปในครกนะคะ แล้วก็ตำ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  ใส่เนื้อปลาทูที่ต้มแล้วลงไปค่ะ น้ำปลาร้า 2 ทัพพี ผงนัวนิดนึง พริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว 1 ช้อน และพระเอกของเรางาคั่ว หอมๆ ค่ะ ตำทุกอย่างรวมกันเนาะ ผู้ใดมีหนังเค็มต้มก็ใส่ไปเนาะ คล้ายๆ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่หนังเค็มลงไปด้วยเนาะ หนังเค็มต้ม ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ยั่ว ยั่ว ยั่วทุกอย่างรวมกันเนาะ เสร็จแล้วจ้า ซุปดอกขี้เหล็กเนาะ ชิมดูสิ อร่อย ใส่งาคั่วหอมๆ นะ หอมงาคั่ว และนัวปลาร้า